จังหวัดหนองบัวลำพูเปิดกิจกรรมปลูกต้นสะเหลาและเปิดลานออกกำลังกายเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่บริเวณสวนจิตภักดีศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำพูครับนายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกต้นสะเหลาและเปิดลานออกกำลังกายเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูในการพัฒนาพื้นที่ศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำพูครับให้มีความสะอาดสะอ้านปลอดภัยสวยงามและเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพิ่มอากาศให้บริสุทธิ์ให้กับศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำพูครับ โดยการปลูกต้นไม้และการก่อสร้างลานออกกำลังกายให้กับข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานภายในศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนี่ครับ รวมทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้ามาติดต่อราชการให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคภัยต่างๆและเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ
การปลูกต้นสะเหลาในครั้งนี้ค่ะ มีจำนวน สี่สิบเจ็ด ต้น ซึ่งทอกับพระชนมพรรษาครบ สี่สิบเจ็ด พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สีม่วงของต้นสะเหลาคือสีประจำพระองค์ โดยการรับการสนับสนุนการปลูกจากผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหนองบัวลำพู ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดหนองบัวลำพู นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพู หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน ตลอดจนภาคเอกชนทั่วทั้งจังหวัดค่ะ
ครับ